สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปท่าดิบเพลงวอนลมฝากรักนะครับ เวอร์ชั่นของบังอานัสนะครับที่กำลังฮิตใน TikTok อยู่ขณะนี้นะครับมีทั้งหมด58ครับ8ที่1ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่2ครับ1และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 8ที่3ครับ1และ2 3และ4กลับหลังหันครับ5 6 7และ8 8ที่4ครับ1 2 3 4ถอยหลังครับ5 6 7และ8 8ที่5ครับ1 2 3และ4หมุนตัวนะครับ5 6 7และ8แล้วก็จะเริ่มฝั่งนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 2และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 3และ2 3และ4 5 6 7และ8 4 2 3 4 5 6 7และ8 5 2 3และ4 5 6 7และ8แล้วก็เริ่มฝั่งนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 2และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 3และ2 3และ4 5 6 7และ8 4 2 3 4 5 6 7และ8 5 2 3และ4 5 6 7และ8แล้วก็จะเริ่มฝั่งนี้นะครับเริ่มนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 2และ2และ3และ4 5และ6 7และ8 3และ2 3และ4 5 6 7และ8 4 2 3 4 5 6 7 และ 8 5 และ 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 คราวนี้คุณครูจะเต้นให้เร็วขึ้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 และ 2 3 4 5 และ 6 7 8 3 และ 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 และ 2 3 4 5 และ 6 7 8 1 and 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ขอบคุณครับ อย่าลืมนำไปฝึกนะครับ สวัสดีครับ